ราศีมิถุนค่ะ หรือคนที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะคะ รหัสชีวิตของคุณในปีนี้คือ จะมีปัญหาเงินกับคนรัก ผิดใจกับคนในครอบครัว แล้วก็ระวังอุบัติเหตุการผ่าตัดค่ะ ราศีมิถุนนะคะ พื้นดวงค่ะ มักจะเกี่ยวข้องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ย เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอีกเรื่องนึงที่จะมีในปีมะเสง ปีงูไฟตรงนี้ค่ะ ให้บริหารจัดการเรื่องการเงินการทองในบ้านดีๆนะคะ เพื่อสร้างสรรค์ความเข้าใจที่ดีกันค่ะ การบริหารความรักก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องนึงค่ะ มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินกับคนรักนะคะ ให้ระมัดระวังใช้สติปัญญานะคะ ทางด้านอย่างอื่นนะคะ การกินอยู่ดีไปได้เรื่อยๆค่ะ ให้ระวังเรื่องเดียวคือความรักจะสร้างปัญหาเรื่องเงินภายในบ้านนะคะ แล้วก็สุขภาพค่ะ เนื่องจากถ้าเกิดเครียดวิตกกังวลคิดมากเนี่ย ไขมันเบาหวานความดันมันจะเพิ่มขึ้นมา อาจจะมีความเสี่ยงเกี่ยวกับภาวะเรื่องโรคหัวใจเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นคนมิถุนเป็นปีที่ต้องประคับประคองความรักให้ดีงาม ถ้าเกิดสุขกายสบายใจโรคภัยไข้เจ็บ มันก็จะห่างหายจากเราไปได้นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ